สวัสดีค่ะ เห็นหลายๆคนมีปัญหาเรื่องไม่อยากอัดคลิปเพราะว่าไม่มั่นใจในหน้าของตัวเองนะคะ ขี้เกียจแต่งหน้าบ้างอะไรบ้าง วันนี้จะมาแนะนำแอปสำหรับแต่งวิดีโอเพื่อให้เราใบหน้าสวยโดยที่ไม่ต้องเปลืองเครื่องสำอางนะคะ ชื่อแอปว่าเหมยตู้ มันจะเป็นตัวสีแดงๆนะคะ เป็นตัวที่เขียนด้วยภาษาอังกฤษยึกยือว่า เอ็ม ที นะคะ เอ็ม อี ไอ ที ยู ไม่รู้อ่านว่าอะไรเหมือนกันเนาะ แต่เราเรียกว่าเหมยตู้นะคะ ก็โหลดมาแล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ มันก็จะมีเมนูต่างๆอยู่ที่หน้าแรกนะคะ ก็เลือกที่ Video Editing นะคะ เสร็จแล้วเราก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการจะปรับให้มันดูเหมือนแต่งหน้านะคะ ก็กด Start วิดีโอตัวนี้ก็คือวิดีโอที่เป็นหน้าสด แต่ว่าเราต้องการจะใช้วิดีโอตัวนี้ค่ะในการเผยแพร่นะคะ ก็ถ้าไม่อยากจะออกกล้องด้วยหน้าสด เราก็สามารถเลือกเมนู Retouch นะคะ ซึ่งอยู่ข้างล่างสุด กดมาเลยค่ะ Retouch ก็จะมีเมนูเสริมต่างๆขึ้นมานะคะ สี่ เมนูด้วยกัน มันก็จะปรับได้ทุกอย่างบนใบหน้าเรานะคะ เช่นตัวอย่างเช่นเมนูแรกนะคะ ก็จะมีเรื่องของความ smooth ก็คือผิวเนาะ อยากผิวเนียนแล้วก็เลื่อนมา มีลบรอยคล้ำใต้ตานะคะ มี whitening นะคะ แล้วก็อะไรไม่รู้ที่เป็นภาษาจีนนะคะ อ่านไม่ออกก็ช่างมันเนาะ อันนี้ก็ปรับความ smooth ให้หน้าเนียน ปรับเสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกสีฟ้านะคะ อ่ะ ได้หน้าเนียนแล้วยังไม่พอนะคะ อยากจะหน้าเรียวด้วยก็เข้าเมนูที่สองนะคะ ก็จะมีให้ปรับรูปหน้าทั้งหมดเลยเนาะ อ่ะ สมมุติว่าได้รูปหน้าตามที่ต้องการแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกเช่นเดิมนะคะ จากนั้นเนี่ยหน้าเรายังดูซีดเซียวอยู่ใช่ไหม เราก็อยากแต่งหน้าบ้างนะคะ แต่ว่าขี้เกียจแต่งหน้าแล้วเพราะดึกแล้วเนี่ยเราก็กดที่ Make Up นะคะ ก็จะมีให้เลือกว่าเราอยากหน้าสวยเหมือนใครนะคะ เราก็กดเลือกเอาได้เลย เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นให้เรา เรารู้สึกว่ามันแต่งหน้าหนักไปนะคะ เราก็สามารถเลื่อนอีแถบตรงนี้ค่ะ ให้มันแต่งหน้าแบบอ่อนๆได้นะคะ หรือถ้าใครอยากเป็นลุคอื่นๆ ก็ลองกดเลือกดูได้เนาะ ก็เช็คนิดนึงด้วยการกด play ที่วิดีโอก็ได้นะคะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ มันก็จะเห็นเนาะเราก็ลองนั่งดูตัวเองนะคะ
สำหรับใครที่อยากจะอัดคลิปนะคะ
ว่ามัน
แต่ไม่ไหวกับหน้าสดตัวเอง
ดูโป๊ะไหมนะคะอันนี้รู้สึกว่ามัน
วันนี้มีวิธีการมาแนะนำค่ะ
มันเกินไปนิดนึงเนาะ ไม่นิดแต่เยอะเลยแหละ เราก็ลดระดับเครื่องสำอางลงมานะคะ ให้เหลือสัก หกสิบ หน้าของเราที่อยู่บนวิดีโอนี้ค่ะ
การมาแนะ
มันยังแบบคิ้วยังอ่อนไปอ่ะ เราก็สามารถปรับเฉพาะส่วนได้นะคะ ก็โดยที่การเลือกเมนูต่างๆ อ่า ปรับเปลี่ยนสีลิปได้เนาะ แต่ปรับคิ้ว รู้สึกว่าคิ้วเนี่ยมันอ่อนไป ชอบคิ้วเข้มๆนะคะ ก็เลือกได้ เลือกทรงได้อีกต่างหากนะคะ ทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดถูกเนาะ แล้วก็กด play ดูสักครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ
ให้
สำหรับใครที่อยากจะอัดคลิปนะคะแต่ไม่ไหวกับหน้าสดตัวเอง
ให้ดู ตลอดทั้งคลิปนะว่ามีแบบ
วันนี้มีวิธีการมาแนะนำค่ะไปชมกันเลย
โป๊ะหรือเปล่านะคะมีหลุดขนตาลอยออกมาไหมอะไรเงี้ยนะ ถ้ามันเรียบร้อยแล้วก็กดเซฟที่อยู่มุมขวาบน รูปเสร็จเรียบร้อยนะคะ รูปที่ถูกวิดีโอที่ถูกเซฟเนี่ยมันก็จะมาอยู่ใน ในอัลบั้มเราเลยนะคะ นี่ แต่ข้อจำกัดของมันก็คือสามารถเซฟวิดีโอที่ยาวเกิน ห้า นาทีไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องอัด ครั้งละ ห้า นาทีแล้วก็เอามาต่อกัน ซึ่งมันก็ไม่เกินความสามารถของเราแล้วเนาะ การ ตัดต่ออะไรพวกนี้มันก็แค่เอามาวางแปะวางแปะต่อกันก็ได้นะคะ โอเคค่ะ หวังว่าจะสนุกกับการแต่งหน้าปลอมๆในแอปนะคะ แต่ว่าใช้งานได้จริงค่ะ สวัสดีค่ะ